ตื่นรู้อยู่ภายใน ตรงนี้หลายๆท่านก็คงจะมีความสนใจว่ามันตื่นยังไงมันรู้ยังไง ส่วนมากคนเราเนี่ย เขาเรียกว่ามันจะมีปกติ เขาเรียกว่าเคลื่อนจิตออกไปข้างนอก เคลื่อนจิตออกไปข้างนอกก็คือเคลื่อนไป อยู่ที่ตาบ้างที่หูบ้างที่จมูกบ้างที่ลิ้นบ้างที่กายบ้าง หรือแม้แต่ที่ใจก็ตามเนี่ย แต่มันเคลื่อน คือมันไม่ได้อยู่ในฐาน ฉะนั้นจิตจริงๆแล้วจิตมันต้องตั้งมั่นอยู่ภายใน ก็คือ อยู่กับที่นิ่ง อยู่ตื่นรู้ คือขยับรู้นั่นแหละ เคลื่อนรู้ขยับรู้ไหลรู้เนี่ยสามอย่างเนี่ย จิตมันไหลไปฟังเสียง ก็รู้จิตมันไหลไปดูรูปก็รู้จิตมันไหลไปที่รส ที่เราลิ้มอยู่ก็รู้ จิตมันไหลไปที่กลิ่นเราก็รู้ จิตมันเคลื่อนไปกระทบ ที่ทั่วร่างกายต่างๆรู้หมด หรือว่าแม้แต่ธรรมอารมณ์ที่มันผุดขึ้นมาจิตมันเคลื่อนไปรับอารมณ์ก็รู้ ฉะนั้นจิตตื่นรู้อยู่ภายในก็คือ มันจะมีช่วงที่ก่อนเคลื่อนและช่วงที่เคลื่อน ช่วงที่ก่อนเคลื่อนนั่นแหละเขาเรียกว่าของจริงนิ่งเป็นใบ้ของพูดได้ไม่ใช่ของจริง นั่นแหละเวลาเคลื่อนปั๊บก็คือเพราะเหตุปัจจัยปรุงแต่งมันจึงเคลื่อนไง แต่เหตุที่ก่อนที่มันจะเคลื่อนน่ะมันเป็นเหตุเดิมแท้อยู่ไอ้นั่นแหละคือของจริงนิ่งเป็นใบ้ นี่เขาเรียกว่าจิตตื่นรู้อยู่ภายในก็คืออย่างนี้แหละมีสติเป็นเครื่องระลึกมีญาณเป็นเครื่องรู้ก็ดูตรงนี้แหละ ดูที่ว่าเคลื่อนรู้ขยับรู้ไหลรู้ตรงนี้แหละ